เย้ในที่สุดชายเกิลก็ได้ของไปจับฉลากแล้วฮัลโหลสวัสดีทุกคน นี่ก็ใกล้จะปีใหม่คริสต์มาสแล้วพอดีว่าที่โรงเรียนชายเกิลน่ะจัดงานคริสต์มาสด้วยจัดงานประจำห้องน่ะให้เอาของขวัญไปจับฉลากกัน แล้วชายเกิลนะก็ได้ซื้อของขวัญแล้วแล้วก็ไม่ใช่แค่ที่โรงเรียน อยากจะบอกว่าร้านลุงก็จัดงานคริสต์มาสก่อนที่จะแบบว่าถึงวันเอ๊ะใครมาทุบอะไรอยู่ในเซเว่นเนี่ย ก่อนที่จะถึงวันปีใหม่วันคริสต์มาสจริงๆ เพราะว่าพอถึงวันปีใหม่วันคริสต์มาสทุกคนก็จะหยุดไปเที่ยวกันน่ะ ลุงก็เลยจัดให้ก่อน เห็นลุงว่ามีต้นคริสต์มาสให้ไปประดับตกแต่งด้วยงั้นเดี๋ยวชายเข้าน่ะจะเอาของไปจับฉลากไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีใครมาจับบ้างที่แน่ๆคงมีชายเกิลลุงชายเกิลลุงชายเกิลลุงน่ะเออแค่นี้ก็หลายคนแล้วอ้อแล้วก็
แล้วก็บันนี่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 แล้วก็บันนี่
บันนี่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 โอ้
ใช่ลืมบันนี่ไปได้ยังไงน่ะ
โอ
ไม่อยากจะเชื่อ้เลยฉันก็จะเป็นคนขี้ลืมได้ขนาดนี้นะบันนี่ด้วยนะเข้าใจไหม
โอ้เข้าใจ
Jingle bell jingle bell jingle bell โย jingle bell โย
<laughs>
jingle bell
อ๋อ
ชิงกะลิงกะลิงกะลิงกะชิงกะลิงกะลิงกะลิงชิงกะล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 ิง
<laughs> แค่เออเออ
Jingle bell jingle bell jingle bell เร็วเด้ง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 ดึงดึงตึงตึงหยันหยันตึงตึงหยัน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 ตึงตึงอะไรเอ่ยแล้วดุกดิกดุกดิกอะ
เออ อะไรเอ่ยดุกดิกดุกดิกก็บัน
ดุกดิกดุกดิกอ๋อหนังสติ๊กอะดุกดิกดุกดิก
นี่ไง <laughs> โอ้ยนี่มีแค่ลุงบันนี่ชายเกิลลุงบันนี่ชายเกิลลุงบันนี่ชายเกิลนี่ก็เยอะแล้วนะเนี่ยเป็นสิบสิบเลย
ใช่ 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 ไปดูดีกว่า
เร็วเร็วเร็วรีบไป
ตื่นเต้นมากเลยนะชายเกิลไม่รู้ว่าปีนี้งานคริสต์มาสลุงร้านลุงจะจัดอะไรที่มันยิ่งใหญ่อลังการเหมือนปีก่อนๆบ้างน่ะ
นั่นน่ะสิฉันก็อยากรู้เหมือนกันน่ะ
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันน่ะ
ว่าแต่เธอเอาอะไรมาจับฉลากของขวัญเหรอ
อืมถ้าบันนี่บอกชายก็จะรู้สิ
เอองั้นฉันไม่ถามก็ได้รอเซอร์ไพร
ไม่ถามก็ไม่บอกแค่นั้นแหละ
ส์ อะไรถ้าฉันถามล่ะ
แล้วไม่อยากรู้เหรอ
ไอ้ไม่อยากรู้หรอก
เอ๊ะแต่วันนี้ไม่บอกหรอกแต่ชายเกิลไม่อยากรู้เหรอ
<laughs> ก็อยากรู้น่ะ
แต่บันนี่ไม่อยากบอกหรอ
อ่ะอ่ะอ้าว
อ้าอ้าวมีโต๊ะด้วยนี่กล้วยจับฉลาก
อ่า มีโต๊ะแบบนี้ก็ต้องมีของขวัญ
จับฉลากกล้วย
เอ้ยอันนี้เป็นของเธอเหรอ
ใช่บันนี่ซื้อกล้วยมาจากเซเว่น
ส่วนของฉันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันค่อยเอาออกมาวาง
ลุง ทำไมไม่มีไฟประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสเลยนี่ อ๋อก็รอบันนี่ชายก็มานะนะเห็น ถ้าลุงจัดแต่งเองเนี่ยเดี๋ยวพวกเธออาจจะไม่ชอบอ่ะบันนี่ชายก็จัดการเลย
ได้เลยเรื่องแบบนี้ฉันก็กับบันนี่ชอบ
แต่บันนี่ขอติดนี่เลยวิบวับตรงนี้
มันวิบวับมันวิบวับ <laughs>
วับ เฮ้ยส่งร้านลุงดีกว่าเฮ้ยมันสวยมากเลยนี่
โอ้ใช่มันเห็นเป็นลายสี
นี่คริสต์มาส
เขียวแดงเออนี่มันงานคริสต์มาสของจริง
Jingle bell jingle bell jingle bell day Jingle bell ชิงเกอชิงเกอชิงชิงเกอชิงเกอชิง
โอ้ทีนี้ต้นไม้ก็แบบว่ามีสีสัน
สวยยัง ใช่
ว้าว
ฉันก็จะไปส่องตรงไหนอะ
นี่ไงฉันกำลังมาส่องต้นอยู่น่ะ
โอเค สวยแล้ว
งามมากฉันก็ว่าน่าจะต้องมีอะไรห้อยๆนะเดี๋ยวฉันขอลองหาแป๊บ
แล้วก็ นี่
อ๋อนี่ไงเธอหาเจอแล้วไฟห้อยอ๋ออย่างเงี้ยแหละใช่เลย
ใช่ด้วยเหรอ
ใช่เลยใช่เลยต้องแต่ต้องเพิ่มอีกอ่ะสักนิดสักหน่อย
นี่ คิดว่าต้องมีสีอะไรบ้างนะ
สีเขียวน่ะ
เงิน แล้วก็สีอะไรนะ
สีเขียวสีเขียว
สีเขียว โอเคปั๊บ ปั๊บ แล้วก็สีอะไรนะ สีเหลือง
สีชมพู
แล้วก็สีชมพู ปั๊บ
เย้ฉันว่าพอแล้วแหละเท่านี้แหละพอแล้ว บัน
Jingle bell jingle bell jingle bell แล้วลุงชอบมากเลยพวกเธอจัดต้นคริสต์มาสได้สวยงามเลิศสแมนแตนมากเลย
<laughs>
นี่นี่นี่ได้ข่าวว่าทางด็อกเตอร์เนี่ยบริษัท World Company เนี่ยเขาจะสนับสนุนตุ๊กตาคริสต์มาสด้วยนะเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเขาจะมาวางเออไม่ใช่สิน่าจะเย็นนี่นะเดี๋ยวเขามาวาง โอ้จริงเหรอลุงไม่ได้อยากเห็นแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนะปวดอึมากเลยนะ
โอ้เธอพังโต๊ะน่ะ
ทำอะไรนะ
เธอพังโต๊ะไปเมื่อกี้เอาเดี๋ยวฉัน
ขอโทษ
ฉันก็ช่วยยกเอง โอ้ช่วยพับ
เออว่าแต่หนูชายเก่าคริสต์มาสปีนี้เนี่ยไม่ไปเที่ยวไหนเหรอจ๊ะ
โอ้ คริสต์มาสปีนี้ยังไม่มี plan ค่ะลุงโอ้โอ
อ๋อไม่มี plan ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็อยู่ร้านลุงอุดหนุนไก่ร้านลุงละกันนะ
อ๋อโอเคเลยลุงน่าจะต้อง
<laughs> เออขอโทษทีขอโทษทีนะลุง ฉันมาสายไปนิดหนึ่งอะ
อ๋ออ๋อมาแล้วโอ้โอ้ตอนนี้จะมีแผนการชั่วร้ายอีกไหมเนี่ย
อ๋อไม่มีหรอกวันนี้ฉันจะมาอยากสนับสนุนพวกเธอนะด้วยการ เอาของขวัญมาให้พวกเธอจับฉลากด้วยหนึ่งตัวนะนี่
โอ้ของขวัญดุกดิก
ของขวัญดุกดิกนะ ฉันร่วมงานแค่นี้นะ
โอ้แค่นี้เหรอ
ใช่แล้วฉันไปก่อนนะน่าจะมีของขวัญอะไรที่พิเศษมากเลยนะ เออว่าแต่ไม่ไม่คุยกับผมสักหน่อยเหรอด็อกเตอร์
เออดูมีพิรุธสุดๆลุงไหนลุงบอกว่าด็อกเตอร์จะเอาตุ๊กตามาวางให้อะหรือว่าอันนี้คือตุ๊กตาที่ด็อกเตอร์ว่า
แล้วก็ตอนแรกฉันคิดว่า ด็อกเตอร์จะเอาตุ๊กตามาวางให้นะแต่ที่ไหนได้เอาของขวัญมาก็โอเคนะเราก็จับฉลากกันสามคนไง แล้วของหนูชายก็มีอะไรเหรอ
ของชายเกิลนั่นเหรอรอแป๊บรอแป๊บลุงเดี๋ยวชายเกิลจะเอาออกมาวาง
รอแป๊บนี่นานแล้วนะ
อ่ะแป๊บแป๊บนะ
บันนี่เอากล้วยมาวางแล้วนะ ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ข้างนอกน่ะเอะอะโวยวายอะไรไม่รู้ไปดูโอ้ชายเกิลเธอเอาของขวัญนี่ออกมาหลันเนี่ย
ไม่ใช่ของฉัน นี่เป็นของด็อกเตอร์
เออ เออใช่ใช่ใช่ของดอกเตอร์แล้วของน้องชายเกิลอะไรนะน้ำมะพร้าวเหรอ
อ๋อ ของชายเกิลน่ะ น้ำมะพร้าวลุงทำไมลุงรู้น่ะ
อ่าก็ลุงได้กลิ่นนะในของลุงก็จะเป็นอาหารชั้นเลิศของภัตตาคารร้านลุงเองนะ
ไม่ต้องเดาเลยชายเกิลว่าไก่แน่นอน
อ่า
เห็นไหม รู้ก่อนอีก
อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราขอจับฉลากเริ่มณบัดนี้
เดี๋ยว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 ได้ไหม
เริ่มเทศกาลชิงเกอร์เบลได้
ก่อนที่จะจับขอโหวตหน่อยว่าอยากได้อะไรกัน
ไม่ได้อยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ตัวนี้เลยเบ้มเบ้ม
โอ้บันนี่เธอทำน้ำมะพร้าวฉันหล่นแล้ว
อ่าไม่รู้ไม่ชี้ อ่าตุ๊กตาโอ้บันนี่จับได้ตุ๊กตา
เย้ยเขายังไม่เริ่มเลย
ใครจะไปรู้ล่ะไปแกะดีกว่า
เย้ยนี่มันเด็กที่ขโมยคนแรก โอ้ยบันนี่ไปไหนแล้วเนี่ยทำไมวิ่งไวจังน่ะไปพร้อมกับของขวัญที่ทุกคนอยากได้ทุกคนที่หมายถึง เอ๊ะลุงชายเกิลบันนี่และลุงชายเกิลบันนี่แต่ว่า ของขวัญอันนั้นบันนี่ไม่รู้หรอกเหรอว่ามันเป็นของด็อกเตอร์น่ะ อาจจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลก็ได้นะเอ๊ะว่าแต่บันนี่อยู่ไหนของเขานะ นี่ชายก็ก็เดินตามหาทั่วเมืองแล้วแบบว่า หาไม่เจอ เอ๊ะ หรือบันนี่ได้ของขวัญแล้วเอาไปแล้วโอ้โห ฉันก็ว่ามีอยู่สองอย่างของขวัญนั้นต้องดีมากแน่ๆกับอีกอย่าง เอของขวัญนั้นต้องไม่ดีเอาซะเลย แต่ด็อกเตอร์มาร่วมงานทั้งที ชายก็ว่าชายก็คงมองด็อกเตอร์ในแง่ร้ายมากเกินไปงั้นหวังว่ามันคงจะเป็นของที่ดีละกันโอ้ยงั้นชายก็ต้องรีบไปหาบันนี่แล้วชายก็ต้องได้ของนั้นเหมือนกันเพราะว่าเขายังไม่ได้เริ่มจับฉลากเลยแต่บันนี่ขโมยไปก่อนนะ อยู่ไหนนะอยู่ไหน
อ้า
โอ้อะไรฝุ่นฝุ่นคลุ้งเลยโอ้ โอ้ มีแก๊สพิษออกมาอะไรข้างหน้านั้น โอ้ โอ้ เอ้ยบันนี่บันเมื่อกี้บันนี่เหมือนตายสลบสลายเสียงบันนี่แน่นอนแล้ว นี่มันกล่องของขวัญที่ด็อกเตอร์มาวางนี่แล้วทำไมมีแก๊สพิษสีเหลืองเต็มไปหมดเลยนะ ดูท่าจะแบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วนะ โอ้แอบไปสังเกตการแบบใกล้ชิด ชู เออ โอ้ร่างบันนี่หายไปแล้วนะ ชู สังเกตการแบบใกล้ชิดสุดๆช่วย โอ้ หวังว่าจะมีคงไม่เห็น ไม่เห็นหรอก โอเคไม่เห็น เอาไม่เห็นใช่ไหม เอาไม่เห็นใช่หรือเปล่ายาย อ้าว แล้วทำไมชายเกิลต้องโดนด้วยเนี่ยชายเกิลไม่ได้เป็นคนที่ขโมยสักหน่อย โอ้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 ยโอ้ยเจ็บไปหมดเลยนะโอ้ย โอ้ยลุง
เออมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ใช่ โอ้ไอของขวัญที่ด็อกเตอร์เอามาให้นะสิที่บันนี่ขโมยไปน่ะ
พวกเธอเปิดกันแล้วเหรอเนี่ย
บันนี่เปิดแล้วนะเด็กขี้ขโมยอย่างบันนี่ก็เลยโดนจัดการไปนะส่วนฉัน
เป็นไงเป็นไงมันเจออะไรบ้าง ได้ของอะไรไหม
เออมันเป็นปีศาจกล่องของขวัญอยู่ข้างใน
<laughs> สมแล้วแหละที่บันนี่โดนนะเด็กขี้ขโมยก็ต้องเจออะไรแบบนี้นะฉันไม่สนับสนุนเลยนะ
ใช่ใช่ก็ไปโดนลูกหลงตอนหลัง
โถน่าสงสารจังเลยหนูชายเกิล
เออทุกคน เอออย่าอย่าขี้ขโมยแบบบันนี่นะ